สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนูทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Diamond Magic Tarot คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เรามาเริ่มดูดวงกันเลยนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณคุณได้ไพ่สามเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่หนึ่งบาทหนึ่งดาบ ซึ่งตรงนี้จะหมายความถึงในเรื่องของการมีการคิดวางแผน มีการเจรจาติดต่อ ในเรื่องของอนาคต มีการวางแผนแบบ เพื่อให้อนาคตมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นน่ะ มองว่าตัวคุณเองช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณคิดว่าเออจะทำยังไงดีให้ชีวิตมันมั่นคงมากกว่านี้ ด้วยความที่บางทีอาจจะมีในส่วนของโอกาสบางอย่างหยิบยื่นเข้ามาแล้ว คุณเองอยู่ในช่วงตัดสินใจว่าคุณจะคว้ามันไว้ไหมหรือว่าคุณจะปล่อยมันผ่านไปนะคะ แต่มองว่าคุณน่าจะคว้าโอกาสที่มันเข้ามาในตรงนี้นะ แล้วก็คิดว่าคุณน่าจะทำมันได้ดี แล้วก็ออกมาเป็นเรียกว่า มีความสมบูรณ์ดีนะคะ ในสิ่งที่คุณคิดกำลังจะทำนะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของการงานค่ะ การงานของคุณช่วงนี้การงานของคุณอยู่ในช่วงของการประเมินสถานการณ์นะคะ ในสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะ บางคนคิด คิดหาแนวทางแบบ ที่จะทำให้ได้เงินมากขึ้นจากการทำงาน มีการคิดไอเดียริเริ่มในเรื่องของงานได้ดี ช่วงนี้ในเดือนนี้มองว่าตัวคุณจะมีไอเดียในการวางแผนการทำงานที่ดี แล้วก็มีการคิดจะลงทุนหรือว่าคิดจะทำรับอาชีพอื่นฟรีลงฟรีแลนซ์หรืออะไรอย่างเงี้ยคุณมีอาชีพเสริมอ่ะเออเดือนนี้มองว่าคุณจะไปหาอาชีพเสริมเพิ่มนะในส่วนของเดือนนี้แล้วก็ การงานของคุณช่วงนี้ทำหยิบจับทำอะไรก็คิดว่าคุณจะมีความโดดเด่นนะคะแล้วก็ เรียกว่าชนะถ้าเกิดว่าเออมีการแข่งขันหรืออะไรในสายงานคุณจะมีการชนะแต่การชนะที่นี้ก็ทำให้มีคนอิจฉาทำให้มีคนแอบแบบเออแอบนอยว่าทำไมเขาถึงไม่ได้อยู่ยืนในจุดที่คุณยืนอะไรประมาณนี้นะแต่ตรงเนี้ยก็จะบอกว่า ให้คุณนะคะพยายามที่จะ เด่นในเรื่องของงานก็จริงผลงานก็ทำเต็มที่แต่ในส่วนของเพื่อนร่วมงานอยากให้มีการประสานงานกันนะคะอยากให้เรียกว่ามีการพูดคุยกันมีการเคลียร์กันเนาะถ้าเกิดมีปัญหาก็เคลียร์กันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่อยากให้คุณไปอวดเก่งหรืออะไรเพราะว่ามันจะทำให้ ความสัมพันธ์ในสายงานมันจะลดทอนลงไปหรือว่ามันจะทำให้มีปัญหาถึงเราจะเก่งแต่ว่าถ้าเราเก่งแล้วเราไม่มีเพื่อนไม่มีสังคมในที่ทำงานเลยมันก็มันก็จะเป็นการทำงานที่มันอึดอัดเนาะตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราได้ในส่วนของตำแหน่งหรืออะไรก็อยากให้เรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะอย่ายึดมั่นถือมั่นในที่ที่เรายืนว่ามันดีที่สุดอะไรเงี้ยนะคะให้เราแบบเรียกว่าพยายามที่จะ balance ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันไปด้วยกันได้ด้วยดีนะคะในเรื่องของการงานมองว่า หัวหน้าหรือว่า เพื่อนร่วมงานนะคะ ก็ให้การสนับสนุนคุณอยู่แหละ แต่เพียงแต่ก็จะมีบางคนที่เขาไม่ค่อยพอใจ หรือว่ามีการอิจฉาเกิดขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจคุณได้ไพ่ Wheel of the Fortune ซึ่งหมายในเรื่องของ การรอคอยสิ่งที่ดีๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ที่ผ่านมาคิดว่าคุณน่าจะเจอในสถานการณ์ที่มันนิ่ง ตึงเครียดในเรื่องของการทำธุรกิจ หรือว่าการค้าหรือการทำอะไรก็แล้วแต่บางคนทำ ถ้าเป็นยูทูบเบอร์หรืออะไรเงี้ย อาจจะเป็นในช่วงของสภาวะที่ว่านิ่งนะคะ ยอดวิวยอดอะไรมันนิ่งนิ่งมานานแล้ว แล้วก็รู้สึกมันไม่ขยับขยาย มันไม่มีอะไรทำให้คุณรู้สึกท้อ แต่มันก็เป็นสิ่งที่คุณรักอะเออธุรกิจคุณหรือว่างานคุณมันเป็นสิ่งที่คุณรัก คุณก็ยังเลือกที่จะทำมันต่อนะ แล้วการที่คุณทำมันต่อเนี่ย มันจะส่งผลในอนาคตที่จะถึงเนี่ยค่ะ ว่าไพ่ตรงนี้มาบอกคุณว่าให้คุณตั้งใจให้คุณมีความอดทนไปนะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำมันกำลังจะสำเร็จ มันกำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น อ่า มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบเป็นเรียกว่าตุ้มเดียวเป็นระเบิดค่ะ แต่มันค่อยๆค่อยๆดีขึ้น มองว่ามันจะค่อยๆดีขึ้น คุณจะมีการจัดสรรการบริหารงานหรือว่าการทำงานที่มัน มีความสงบมีความ ราบรื่นแล้วก็มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ มองว่าตรงนี้คุณคิดว่าพาคิดว่าคุณจะพาธุรกิจผ่านปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นได้ แล้วก็เจ้านายหรือเรียกว่าไม่ใช่เจ้านายต้องบอกว่าผู้ใต้บังคับบัญชาหรือว่าคนที่ทำงานกับคุณมองว่าในช่วงนี้ค่ะ เขาก็ มีความ support มีการช่วยเหลือคุณที่ดีนะ หรือว่าจะเป็นครอบครัวก็ได้ถ้าคุณทำคนเดียวนะ ก็มองว่าครอบครัวหรืออะไรคอยให้การสนับสนุนคุณดี คุณจะ มีความมั่นคงอ่ะในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการทำธุรกิจ ถ้าเกิดคนที่ค้าขายช่วงนี้ก็ให้คุณพยายามคิดไอเดียในเรื่องของอ่าสินค้าตัวใหม่หรืออะไรขึ้นมาทิ้งเอาไว้ก็ได้นะ เพราะว่ามองว่าอนาคตน่าจะเป็นอะไรจากผลตอบกลับของสิ่งที่คุณคิดอยู่มันจะเป็นผลที่ดีนะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของการเงิน การเงินเดือนนี้ดูเหมือนกับคุณจะ เรียกว่ามีการติดขัด มีการไปกู้หนี้ยืมสิน หรือว่ามีในเรื่องของการไปหยิบยืมจากผู้ใหญ่ หรือมีการอ่าเรียกว่าหาเงินมาด้วยความยากลำบากนะคะ หรือบางคนเนี่ยมีในเรื่องของอ่า คนที่เข้ามาพยายามหวังผลประโยชน์กับคุณอะทำให้ตัวคุณเอง เสียผลประโยชน์หรืออะไรเงี้ย เออ เกิดความลำบากสถานการณ์ที่มันคับขันในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ แต่ว่าการเงินของคุณอะมันจะมีเงินเข้ามานะ แต่ว่าเงินก้อนนั้นจะเป็นเงินที่ก้อนใหญ่เข้ามา แล้วก็ออกไปอย่างรวดเร็ว คำว่าเข้ามาออกรวดเร็วในที่นี้คือหมายถึงว่าในขณะที่คุณกำลัง ติดขัดขัดสนอยู่เงี้ยค่ะ มันก็จะมีเงินก้อนหนึ่งเข้ามาช่วยคุณในเรื่องของภาระหนี้สิน พอเคลียร์ภาระหนี้ คือเหมือนพอเงินเข้ามาปุ๊บคุณก็ไปเคลียร์ภาระหนี้สิน พอเคลียร์หมดปุ๊บตรงนี้ก็คือเงินก้อนนั้นไปแล้วนะคะ ก็มันเป็น เรียกว่าเงินเข้ามาแล้วออกไป เป็นเงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้วก็ออกไปก็ได้นะตรงนี้นะคะ จากที่มองจากไพ่ เงินตรงนี้จะบอกว่ามันสิ่งที่มันจะได้มันน่าจะเป็นจากความพยายามของคุณมากกว่า ไม่น่าจะเป็นโชคช่วยหรืออะไรนะ เป็นความพยายาม เป็นการที่คุณอาจจะต้อง อ่า ไปเข้าหาผู้ใหญ่ไปหยิบไปขอยืม หรือว่ามีการทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะคะ ที่จะได้เงินมา ในช่วงนี้ให้ระวังนะคะ ในเรื่องของคนที่หวังผลประโยชน์จากคุณนะ คือเด่นมากในเรื่องของคนที่เขาคิดจะมาทำอะไรในเรื่องของการเงิน อาจจะมีการมาพูดคุยดีหรือว่าอะไร แล้วก็มาขอหยิบยืมหรือว่า อ่า มาเล่าเรื่องอะไรให้คุณฟังให้คุณสงสารนะคะ แล้วก็ทำให้คุณใจอ่อนให้ยืมไป แล้วสุดท้ายก็เขาอาจจะไม่คืนหรืออะไรประมาณเนี้ย เอ่อ ถ้ายังไงเดือนนี้แนะนำว่าอยากให้คุณมีการเซฟแล้วก็บริหารจัดการเงินให้ดีนะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้มองว่าตัวคุณเองเนี่ยมีการ เรียกว่า เอ่อ หมุนสับราง คุณหรือเขามีการสับราง มีการ เอ่อ มีคน มีการ เขาเรียกว่า อืม การสับรางอะแหละ อืม แล้วก็ ไปกินข้าวคนนั้นทีคนนี้ทีหรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่คือมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ จะบอกว่าตรงเนี้ย อืม มันมีโอกาสมีปัญหา เพราะว่าคนให้มองจากคนเก่าที่เข้ามา คืออาจจะเป็นการที่คุณคุยกับใครบางคนอยู่ แล้วมีคนเก่าๆกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ คนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณหรือเขาเท่านั้นเองนะคะ คือไม่คุณก็เขานี่แหละ มีใครคนหนึ่งที่มีความสัมพันธ์กับคนเก่าๆอยู่ แล้วเขากลับเข้ามากระทันหัน ทำให้คุณมีปากเสียงกันนะคะ คือยังไม่คบกันเป็นแฟนเลยก็ทะเลาะกันแล้วอะไรประมาณนี้ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ตึงใส่กันสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นแฟน คนที่ยังโสดนะ ถ้าเกิดว่ามีคนที่เริ่มคุยๆกันอยู่เนี่ย คิดว่าคุณน่าจะ อ่า อยู่ในช่วงการต้องไกล่เกลี่ยปัญหา การเคลียร์ปัญหา ช่วงนี้ให้คุณรอคอยไปก่อนนะคะ คือพยายามที่จะ balance ความสัมพันธ์นี้ไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาใช่ คิดว่าเขาน่าจะไปเคลียร์คนเก่าได้ หรือตัวคุณเองถ้าคุณคิดว่าเขาใช่ คุณต้องเคลียร์ตัวเองให้ ให้มันแบบเรียบร้อยก่อนนะ คือคนเก่าๆที่เขาเข้ามาก็ให้ตัดความสัมพันธ์ให้เรียบร้อยก่อนที่จะคบคนใหม่ อย่ามีการคบซ้อน เพราะถ้าคบซ้อนเนี่ยมันจะเป็นปัญหาที่มันคาราคาซังไปเรื่อยๆ มันก็ไม่จบไม่สิ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในใจคุณก็ให้กันเขาออกไปจากใจซะ <chuckles> จะได้แบบสบายใจเนาะ ถ้าเราจะคบคนใหม่หรือว่า อ่า ถ้า เราจะมีใครสักคนเนี่ยก็อยากให้คุณน่ะเคลียร์ทุกอย่างไม่อยากให้มีการสับรางเพราะว่าการหมุนเปลี่ยนสับรางไปเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหนื่อยสำหรับคุณนะแล้วตัวคุณเองถามว่าคุณเหนื่อยไหมคุณก็ดูจะเหนื่อยดูจะแบบ เหมือนไม่รู้จะเอายังไงดีคนเก่าก็ ก็ยังอยากสานความสัมพันธ์คนใหม่ก็เอ่อเรียกว่ายังอยากที่จะคบอยู่นะคะตรงนี้คุณหรือเขาต่างคนต่างต้องไปเคลียร์ความสัมพันธ์เก่าๆนะคะที่มันเกิดขึ้นต่อไปเป็นในเรื่องของคนที่มีคู่แล้วนะคะช่วงนี้อาจจะงานยุ่งมีโอกาสใหม่ๆทางด้านของการงานเข้ามาหรือว่าคุณได้มีโอกาสในเรื่องของการงานได้โชว์ความสามารถมากยิ่งขึ้นได้มีการ ทำงานและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานดีนะคะคุณหรือเขานี่แหละไม่คุณก็แฟนของคุณนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะมองว่าคุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของชีวิตคู่มากยิ่งขึ้นมี สิ่งที่คุณตั้งใจทำอ่ะคุณจะได้รับความยุติธรรมคือถ้าคุณทำดีเป็นภรรยาที่ดีเป็นสามีที่ดีของครอบครัวคุณก็จะได้รับสิ่งตอบแทนมาจากสามีหรือภรรยาคุณคือเขาอาจจะให้เป็นของขวัญให้เป็นเงินที่ได้จากการทำงานหรืออะไรเงี้ยอาจจะเอาเงินมาให้คุณถือหรืออะไรก็ได้เออเป็นประมาณนั้นนะก็มองว่าความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่แล้วเนี่ยจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นมีความสัมพันธ์ที่มันดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มีการท่องเที่ยวมีการเออออกไปพากันไปช้อปปิ้งหรืออะไรเงี้ยเออมีดูว่ามีความสัมพันธ์ที่มันน่ารักอะนะคะช่วงนี้อาจจะฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งกันนิดนึงสำหรับคนที่เรียนหนังสืออยู่ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ต้องตัดสินใจในเรื่องของการเรียนอาจจะไม่ได้อ่าเรียกว่าอาจจะไม่ได้ในในแผนกที่เราอยากจะเรียนหรือว่าบางคนถ้ามีการสอบเอ็นหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้อาจจะเป็นในเรื่องของอาจจะไม่ได้ในสิ่งที่เราหวังเอาไว้นะคะโอกาสที่มันจะเข้ามาเนี่ยมันมีเข้ามานะคุณยังได้โอกาสอยู่คุณยังอ่าเรียกว่าสามารถที่จะเรียนผ่านได้ฉลุยอยู่แต่ ก็อาจจะต้องมีความ กระตือรือร้นมากขึ้นมีความพยายามมากยิ่งขึ้นเพราะว่าช่วงนี้มองว่าตัวคุณเองอาจจะมีความ อึดอัดใจมีความเครียดในเรื่องอะไรบางอย่างทำให้สมาธิของคุณอาจจะตกหล่นนะคะตรงนี้ไพ่มาเตือนว่าให้คุณนะคะตัดสินใจให้ดีแล้วก็มีความมุ่งมั่นให้เต็มที่มากกว่านี้นะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จไพ่มีการอบอกว่ามันมีโอกาสรอคุณอยู่มีโอกาสหยิบยื่นเข้ามาให้มีผู้ใหญ่ใจดีคอยคอย support คุณอยู่แหละในเรื่องของการเรียนนะคะเดือนนี้ก็สู้ๆนะคะสำหรับชาวราศีธนูทุกๆท่านไพ่เดือนนี้บอกว่าสำหรับคนที่มีความ เรียกว่ามีความลับหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเดือนนี้ให้ระวังความลับเปิดเผยนะคะก็ยังไงก็เตือนมาแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะสำหรับไพ่กองนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมชาวราศีธนูและชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์เลยที่เข้ามาขอบคุณหลังบ้านที่อ่าเรียกว่ามีการทักทาย add ไลน์กันมาแล้วก็มาดูดวงนะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คิวนั้นไม่ได้ดูดวงส่วนตัวแบบ ได้ทุกวันนะคะก็จะเป็นในส่วนของ ได้ดูเป็นบางคนที่สามารถที่จะนัดคิวกันได้จริงๆนะคะ ต้องขออภัยด้วยสำหรับคิวช่วงนี้จะเป็นคิวแน่นมาก เพราะว่าช่วงนี้ประมาณ สองร้อย กว่าคิวนะคะ อาจจะทำไม่ทัน ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับฟังรับชมนะคะ ก็ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามทุกๆช่องทางด้วยนะคะ